5 สถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับที่คนต้องไปไหว้ในช่วงเกิดปีชงนี้นะครับ ต้องบอกเลยครับว่า 5 สถานที่นี้นะฮะสำคัญมากๆ แล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มีความขลัง เรามาติดตามรับชมรับฟังครับว่ามีสถานที่ไหนบ้าง สถานที่แรกครับคือวัดมังกรกมลวาสครับหรือวัดเล่งเล่ยี่นั่นเองนะครับ ใครที่เป็นช่วงปีชงนะฮะก็สามารถที่จะไปไหว้ขอพรนะครับ องค์ไท้ส่วยนะครับ สถานที่นี้นะครับคนไทยทุกคนรู้จักอย่างแน่นอนครับ สถานที่ที่2ครับคือวัดทิพวารีวิหารนะฮะเป็นสถานที่โบราณและขลังนะครับ และที่สำคัญครับไหว้องค์เทพมังกรเขียวครับเพื่อเสริมโชคลาภเป็นสิริมงคลกับคนที่จะไปไหว้ขอพรนะครับ ในช่วงปีนี้ครับ สถานที่ที่ 3 ครับศาลไต่ฮงกงนะฮะมูลที่ปอเต็กตึงนี่เองนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ ใครที่ต้องการที่จะไหว้ปีชงนะครับ ปัดตัวปัดเคราะห์ให้พ้นเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกนะครับ ต้องสถานที่นี้เลยนะครับ และก็นะครับที่ที่นั่นนะครับ มีการทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องโลงศพด้วยนะครับ เรียกว่าปัดเคราะห์นะครับ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย เปิดทรัพย์ เปิดโชคให้สำหรับคุณนะครับ สถานที่ที่ 4 ครับศาลเจ้านาจาซาไทจือนะฮะอ่างศิลาชลบุรีครับ สถานที่นี้ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ยิ่งใหญ่และมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ เป็นสถานที่ที่ทุกคนจะต้องไปปัดตัวแก้ชง แล้วก็ไปฝากตัวนะครับกับองค์ไท้สวยนะครับ ที่นี่ครับมีองค์ไท้สวยครบเลยนะครับ60 องค์นะครับ ผมก็สามารถที่จะไปเยือนแล้วก็ไปกราบขอพรครับ ที่นี่มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะฮะต้องบอกเลยครับขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใครอยากจะขอลูก ขอโชค ขอลาภขอบ้าน ขอรถ ขอที่อยู่อาศัย เรื่องใดๆก็ตามสำเร็จสมหวังอย่างแน่นอน และสถานที่สุดท้ายครับแน่นอนครับที่นี่ครับศาลเจ้าพ่อเสือนะฮะใครอยากเสริมเรื่องของบารมีนะฮะอำนาจเกียรติศักดิ์เกียรติยศใด ๆ ก็ตามครับไปที่นี่เลยนะครับ เป็นสถานที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับมากมายนะจะได้เป็นมงคล ปัดตัวแก้ชงแล้ว อย่าลืมครับเรื่องเสริมความเฮงต้องที่นี่เลยครับศาลเจ้าพ่อเสือ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ครับ ช่องทางนี้ครับ YouTube นะครับ Horosociety ห้ามพลาดครับ มีเรื่องราวดีๆ ความขลังความมูนะครับ เจาะแบบเด็ด ๆ เลยนะครับ ห้ามพลาดครับ